ชีวิตนี้ ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่ 11 ท่านปู่วางนางลงแล้ว เดินไปสมทบกับคนเหล่านั้น ระหว่างนั้น หลิวอี้เชิงก็เหลือบมาเห็นจอกที่ทำมาจากไม้ไผ่วางอยู่บนโต๊ะ จากนั้นร่างเล็กก็วิ่งออกไปทันที ท่านปู่ของนางเหลือบมาเห็นนางวิ่งออกไป เอ๋ เดิมทีเขาอยากห้ามเป่าเป้ยเอาไว้ แต่เมื่อเห็นเป่าเป้ยวิ่งด้วยฝีเท้ามั่นคงก็คลายกังวล แล้วหันกลับไปมองบุตรชายคนเล็ก และไม่ได้กังวลเรื่องอื่นอีก หลิวอี้เชิงมือเล็กถือจอกไม้ไผ่ไว้แน่น วิ่งไปถึงหน้าเตาก่อน แสร้งเป็นเทน้ำจากกาที่เย็นชืดแล้ว จากนั้นนางก็ลอบใส่น้ำจากบ่อน้ำพุหลิงลงไป นางวิ่งไม่เร็วมากนัก กลับมาที่ห้องโถง มือหนึ่งประคองจอกไม้ไผ่ไว้ มือหนึ่งก็พยายามเบียดแทรกผู้ใหญ่เหล่านั้น เข้าไปใกล้แคร่ไม้ไผ่ นางตัวเล็กและเตี้ย ศีรษะของนางสูงเท่ากับเตียงแคร่ไม้ไผ่พอดี นางไม่อาจป้อนน้ำให้ท่านอารอง จึงหันไปกระตุกแขนเสื้อของบิดา ท่านพ่อ ป้อน ท่านอา เอ๋ เจ้าอย่าเพิ่งมาวุ่นวายตรงนี้ ออกไปยืนข้างๆก่อน หลิวต้าหลินมองบุตรสาวที่พยายามแทรกตัวเข้ามา เขารีบย่อตัวลงแล้วอุ้มหลิวอี้เฉิงขึ้นมา ซิ่วหลาน พาลูกกลับไปที่ห้องเถอะ ที่นี่กำลังวุ่นวาย ทุกคนกำลังสับสน จึงไม่มีใครสนใจจะดูแลเป่าเป้ย หลิวอี้เชิงเห็นมารดากำลังจะพานางออกไป นางก็ดิ้นขลุกขลัก ข้ามีโชค ด้วยความร้อนรน เพราะเกรงว่าจะไม่ทันการ ทำให้หลิวอี้เฉิงพูดออกมาชัดเจน นางไม่ได้หมายความว่านางมีพลังวิเศษ แต่เรื่องนี้นางเพียงคิดว่าคนในสมัยโบราณมักเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าและผีสาง ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติ ต่อให้นางบอกออกมาชัดเจน อย่างน้อยผู้ใหญ่อย่างพวกเขาคงต้องลองเชื่อ และเมื่อเป่าเป้ยบอกว่านางโชคดี หลิวต้าหลินจึงลังเล แต่เขาก็รับจอกไม้ไผ่ขึ้นมา ถ้าเขาไม่สนใจก็เท่ากับว่าเขาไม่อยากให้น้องรอง ได้รับความโชคดีใช่หรือไม่ เขาลองเชื่อคำพูดของเปาเป้ยสักครั้ง หลิวอี้เชิงได้เห็นหลิวต้าหลินป้อนน้ำให้หลิวเออหลินแล้ว นางก็รู้สึกโล่งใจ ด้วยพลัง จากน้ำพุ จะทำให้บาดแผล บนศีรษะของท่านอารองดีขึ้น เลือดจะหยุดไหล ส่วนบาดแผลอื่นๆที่มองไม่เห็นก็จะดีขึ้นตาม เช้าวันพรุ่งนี้ อาการของท่านอารองก็จะดีขึ้น มีชีวิต กลับมาอีกครั้ง ต่อให้คนพวกนี้เห็นนางเป็นอย่างไร นางก็ไม่ใส่ใจแล้ว ตอนนี้มีสตรีในหมู่บ้านหลายคน มาชมดูเหตุการณ์ที่หน้าบ้านของตระกูลหลิว บางคนมายืนดูอยู่ที่หน้าประตู ซุบซิบกันอย่างสนุกปาก เมื่อหลายวันก่อน ผู้เฒ่าหลิว เพิ่งจะรอดชีวิตมาจากประตูนรก ครั้งนี้เป็นคราวของบุตรชายมาบาดเจ็บสาหัส เจ้าว่าปีนี้ตระกูลหลิวไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือไม่ ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรกัน เมื่อ2 วันที่ผ่านมา เจ้าไม่รู้เรื่องที่คนเขาพูดกันในหมู่บ้านหรืออย่างไร พวกเขาเชื่อว่าหลานสาวของตระกูลเป็นดาวอับโชคมาเกิด จริงหรือ ใครกันที่พูดเช่นนี้ เจ้าคิดว่าอย่างไร เรื่องนี้น่าจะมีส่วนจริงอยู่บ้าง ตอนที่นางเกิดมา1 เดือนแรก นางก็ลืมตาไม่ได้ พอพวกเขารวบรวมเงินจะพานางไปหาหมอ อยู่ๆนางก็ลืมตาขึ้นมา เจ้าว่าแปลกหรือไม่ ยังไม่เพียงเท่านี้ เจ้าเห็นหรือไม่ว่า ตอนนี้นางอายุเท่าไหร่แล้ว2 ปี ผู้เฒ่าหลิวและบุตรชายกลับมาเกิดเรื่องเช่นนี้10 ปี พวกเราไม่เคยมีภัยแล้งมาก่อน พอมาปีนี้ก็เกิดแล้งขึ้นมา สวรรค์ ถ้าเป็นอย่างที่เจ้าพูดจริง ก็เท่ากับว่านางเป็นดาวอับโชค ถ้านางยังอยู่ในหมู่บ้านต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านของพวกเราหรือไม่นะ โอ๊ย น้ำเลือด ปนน้ำจากหม้อ ก็ถูกเท ราด ลงมาบนศีรษะของสตรีเหล่านั้น อ้า เกิดอะไรขึ้น หนึ่งในสตรีเหล่านั้นร้องถาม ฮูหยินหลิว เจ้าบ้าไปแล้วหรือ ทำไมถึงเอาน้ำเลือดพวกนี้มาเทรดพวกข้าด้วยเล่า สตรีหลายคนกรีดร้อง กระโดดเต้นเหยงๆ เสื้อผ้าเปียกปอนกลายเป็นสีแดงรู้สึกอับอายยิ่งนัก เคร่ง หม้อใบนั้นถูกทิ้งลงบนพื้น ฮูหยินผู้เฒ่าแสยะยิ้มให้พวกนาง ดาวอับโชคอย่างนั้นหรือ มายืนอยู่หน้าประตูบ้านข้าแล้ว ยังกล้าพูดจาใส่ร้ายเป่าเป้ยของข้าอีก นางไม่ได้กินข้าวบ้านเจ้า ใช้เงินบ้านเจ้า ไม่ว่านางจะเป็นดาวนำโชค หรือดาวอับโชค ตระกูลของข้าก็จะรับนางไว้ ผู้เจ้ารีบออกไปจากที่นี่ ข้าบอกผู้เจ้าไว้เลยนะ ไม่ว่าใครกล้าโพลธนาเรื่องนี้ออกไป คราวหน้าจะไม่ใช่น้ำเลือดพวกนี้ แต่ข้าจะเอามีดไปสับพวกเจ้าถึงบ้าน ออกไป พวกเขามาจับกลุ่มพูดนินทาอยู่หน้าประตู ก็ถูกไล่ออกไป ถึงสตรีพวกนั้นจะโกรธ แต่ก็รู้สึกละอายใจกว่า ไม่ต้องพูดถึงฮูหยินผู้เฒ่าหลิวที่มีฝีปากคมคาย และมีชื่อเสียงไม่น้อยในหมู่บ้าน คำพูดของนางกลับน่ากลัวกว่า คล้ายว่านางจะสังหารพวกเขาจริงๆ หากพวกเขาโพลธนาเรื่องนี้ออกไป ฮ่า พวกเราจะทำอย่างไรดี สิ้นเสียง ท่านหมอประจำหมู่บ้านก็เดินทางมาถึงตระกูลหลิว ที่นี่ขอรับ ท่านหมอกู้ รีบหน่อยขอรับ คนบาดเจ็บอาการหนักมาก เมื่อท่านหมอมาถึง ฮูหยินผู้เฒ่าก็ไม่ได้ใส่ใจ สตรีปากร้ายเหล่านั้นอีก นางรีบเดินมาต้อนรับท่านหมอกู้ทันที ท่านหมอยังไม่ทันได้ลงมือตรวจอาการคนไข้ ก็เกิดเสียงร้องตกใจดังมาจากข้างห้องโถง นี่ตื่นแล้ว หลิวเอ๋อหลินตื่นแล้ว นี่เป่าเป้ยของข้าเป็นเด็กมีบุญจริงๆ นางให้ข้าป้อนน้ำเอ๋อหลินที่นางนำมาให้ แล้วเอ๋อหลินก็ตื่นขึ้นมาจริงๆ เจ้าไม่รู้อย่างนั้นหรือ ครั้งที่แล้วผู้เฒ่าหลิวตกเขาบาดเจ็บสาหัส แม้กระทั่งหมอหูในเมืองก็ยังบอกว่า พวกเขามีหลานสาวเป็นดาวนำโชคน่ะ มีสตรีหลายคนสนทนากันอยู่ในสวนหน้าบ้าน หลิวเอ๋อหลินตื่นขึ้นมาแล้วจริงๆหรือ เพียงแค่ดื่มน้ำที่หลานสาวให้เท่านั้น มีเรื่องแปลกเช่นนี้ด้วย ไป พวกเราเข้าไปดูกัน กลุ่มคนที่ใส่ใจแต่เรื่องของผู้อื่นนั้น ไม่ได้สงวนท่าทีของตนเอง มีบางคนย่องเข้าไปถึงหน้าห้องโถงเล็กของตระกูลหลิว โก่งคอเบิกตาดู หมอกู้เป็นเพียงหมอที่พอมีฝีมือ รักษาคนไข้ในหมู่บ้านซิ่งหัว จากนั้นเขาก็ตระเวนไปรักษาคนไข้ในหมู่บ้านอื่นๆ ทว่าเขาสามารถรักษาอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ ให้พอมีรายได้มาเลี้ยงตนเองเท่านั้น แต่เขาไม่เคยวินิจฉัยผิดพลาด คนในหมู่บ้านก็เชื่อถือเขาไม่น้อย หมอกู้นั่งลงบนแคร่ไม้ไผ่แล้ว เขาก็เริ่มวินิจฉัยสีหน้าของหลิวเอ๋อหลินเป็นสิ่งแรก แล้วตรวจชีพจร หมอกู้ก็ขมวดคิ้วไปด้วย ผู้คนที่กำลังล้อมดูอยู่เห็นสีหน้าของหมอกู้แล้วใจก็ตุ้มๆต่อมๆ ท่านหมอกู้ มีอะไรหรือ ข้าคิดว่าอาการของข้าคงไม่หนักหนาสักเท่าไหร่ เพียงแค่รู้สึกปวดศีรษะเล็กน้อยเท่านั้น คนสารเลวจากหมู่บ้านด้านล่าง ลงมือเร็วไปหน่อย ข้าไม่ทันระวังเลยโดนตีมา ให้ข้ากลับไปจับตัวพวกมันมาตีหัวดูบ้างเป็นอย่างไร หลิวเอ๋อหลินตื่นขึ้นมาก็โวยวาย แต่ลมหายใจของเขาดูคงที่ ไม่เหมือนคนที่เพิ่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บสาหัส เจ้าหุบปากไปเลยนะ ยังคิดจะต่อยตีกับผู้อื่นอีก ถ้าเจ้ายังมีเรี่ยวแรงอยู่จริง ทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้ได้เล่า ฮูหยินผู้เฒ่าได้ยินบุตรชายคนรองพูดแล้วก็รู้สึกเดือดดาล ถ้าไม่ใช่เพราะช่วยเหลือบุตรชายคนรอง เป่าเป้ยจะถูกผู้คนครหาว่าเป็นดาวอับโชคได้อย่างไร พอเขาหายดีแล้วนางจะลงไม้สั่งสอนเขาเสียหน่อย หลิวเอ๋อหลินถูกมารดาตวาดก็หันไปหาบิดา สีหน้าเจือนลง แล้วหันไปหาภรรยาของเขา นางร้องไห้จนดวงตาแดงก่ำ หลิวเอ๋อหลินคอตกลงและหุบปากตนเอง เห็นชัดว่าเขาบาดเจ็บสาหัสกลับมา น่าจะได้รับการดูแลอย่างดี แต่ทำไมคนเหล่านี้ถึงมองเขาเป็นตัวต้นเหตุไปได้นะ หลิวเอ๋อหลินอดกลั้นได้เพียงชั่วครู่เดียวก็โอดครวญขึ้นมาอีกว่า ท่านพ่อ ท่านแม่ ฮูหยิน ข้าควรได้รับความดีความชอบในครั้งนี้ ข้าเข้าไปช่วยชาวบ้านพวกนั้นเปิดทางน้ำ ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรข้าก็ทำให้น้ำไหลเข้าสู่ที่นาของพวกเราได้แล้ว พวกท่านก็ไม่น่าจะต่อว่าข้าเช่นนี้ หลิวเอ๋อหลินยังโอดครวญไม่จบ มารดาของเขาก็ถลึงตาใส่ สีหน้าของเขาจึงเปลี่ยนไป ท่านหมอกู้ ท่านรักษาข้าได้หรือไม่ หมอกู้ที่กำลังนั่งมองเขาอยู่ก่อนแล้ว บอกว่า ชีพจรปกติดี เลือดหมุนเวียนดี ไม่มีอาการสาหัส แต่บาดแผลที่ศีรษะของเจ้าก็ต้องดูแลเอาใจใส่ ข้าจะให้ยาเอาไว้รักษาบาดแผลที่ศีรษะ เปลี่ยนยาวันละ1 ครั้ง พอบาดแผลแห้งสนิทแล้ว ก็อาจทิ้งรอยแผลเป็น